อ่าวันนี้นะฮะแดดออกดีมากครับ ก็เลยเอา ผ้า มาตากนะฮะ มาดูหน่อไม้ฮะ อ่าปรากฏว่านะฮะ เราเอาหน่อไม้ไว้ ไว้ทำพันธุ์ต่อนะฮะ เราเราไม่หักมากินนะฮะ เห็นเป็นลำใหญ่แล้วนะโตเร็วนะ อ่ามาดูหน่อไม้ทางนี้บ้างนะ อืมยาวเป้ยเลยเนี่ย ตายละไม่ค่อยได้มาดู ออกอีกแล้วฮะใหญ่ยาวแล้วเนี่ย โอ้ เอาไว้มากก็ลกนะฮะ อุ๊บ อุ๊บ อืม อืม พอได้นะฮะ